หมอปลายพรายกระซิบเตือนสิงหาคมชี้ชะตาสยอง
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ถามว่ากลางเดือนนี้ค่อนข้างไปถึงปลายเดือนถ้าเป็นไปตามรถแมพจะมีการเลือกนายกเราจะมีนายกรัฐมนตรีภายในเดือนนี้ไหมหรือจะทอดระยะเวลาไปอีกหมอปลายกล่าวว่าเอาตรงๆว่าเดือนนี้กรกฎาคมหนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจนมีคนเฮหรือเราจะยินดีกันยังไม่เห็น และก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆคือสิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคมคิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไปแต่คือจากสิ่งที่ท่านยมพูดคือบอกว่าเราชัดเจนที่ช่วงสิงหาคมไม่ใช่กรกฎาคมถามต่อว่าเราจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นคนนอกอายุ60กว่าปีทำธุรกิจอะไรหมอปลายกล่าวว่าเป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปีเลยถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอมและยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้นมันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลงอยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆทำทุกอย่างไปตามกฎหมายและใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธมันคือคำเตือนแม้มันจะอาจไม่ได้เกิดขึ้นถามต่อว่าจะมีรถถังออกมายึดสื่อปิดสี่แยกจะเป็นวิธีนี้ไหมหมอปลายกล่าวว่าถ้าถามเพื่อป้องกันชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่นผมยาวประมาณหน้าอกกลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์รุนแรงสู้จริงหลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เรบอกแต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทยมันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วยแต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุนหรือนายทุนหนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อและเขาเห็นกระจายข่าวออกไปมองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้มฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้มถามต่อว่าม็อบบนถนนจะเกิดเลือดจะเต็มท้องช้างอีกครั้งหมอปลายกล่าวว่าก็กลัวเพราะว่าเวลาท่านยมพูดคำว่าน้ำเยอะช่วงนั้นก็มีประกาศให้ระวังเรื่องน้ำแต่ว่ามันมีทั้งน้ำและในกรุงมันมีน้ำตาถามอีกว่าเห็นไฟไหมหมอปลายกล่าวว่าหนูพูดมาตลอดทั้งปีปีนี้คือกระต่ายไฟกระต่ายทอด ไม่ใช่กระต่ายทองจะมีไฟในกรุงเทพมหานครใจกลางที่เดิมประวัติศาสตร์เดิมๆขอร้องว่าไม่ให้เกิดที่เราพูดกันขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจใครอยากด่าก็ด่าแต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้แล้วเตือนสติว่าโมโหขึ้นเมื่อไหร่เก็บไว้ในใจหรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอ ย้อนคำทำนายเหตุการณ์นอสตราดามุสเมืองไทย ภัยพิบัติรุนแรง ทุกครั้งที่รายการไทยรัฐทอล์กได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์โสรจะนนยู โหรดังหรือเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ที่ทำนายเหมือนอย่างกับตาเห็น โดยเฉพาะเรื่องดวงเมือง 2566 ในเรื่องของภัยพิบัติภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว น้ำท่วมต่างๆ มักจะเกิดขึ้นจริงๆ ถ้ามีถูกต้องในเดือนนั้นๆ ก็จะเกิดก่อนล่วงหน้าหรือหลังไม่เกิน 3 เดือน ล่าสุดย้อนการทำนายของนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้ง หลังมีเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่ม โดยบางช่วงบางตอนที่ยกมาเป็นการเตือนเรื่องที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นี้ เพื่อเตือนสติให้ระวังและมีวิจารณญาณในการฟัง ซึ่งนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่าเหตุการณ์ใหญ่ต้องระวังภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆ อันนี้กล่าวรวมทั่วโลกและประเทศไทยนะ แผ่นดินไหวสึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน จะมีสึนามิเกิดในอ่าวไทย ในปีหน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่เกิดก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่ แต่ทำให้เราตกใจ เพราะไม่เกิดขึ้นที่นั่น ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ควรระวังกรุงเทพมหานคร ก็ควรระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่าจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 น้ำท่วมปีหน้า 2566 ก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติเป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพมหานครจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี 2554 เป็นน้ำท่วมที่มาจากภัยพิบัติ ไม่ใช่น้ำการเมือง ไฟไหม้ก็น่าจะมี ไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือมาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น PM 2.5 ก็จะกลับมา และเป็นต้นกำเนิดของโรคภัย เช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวงที่เห็น อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่จบบทสัมภาษณ์ โหรดังจะกล่าวกับเราตบท้ายเสมอว่า ไม่อยากให้สิ่งที่กล่าวมาเป็นจริง แต่อย่างว่าแหละ เรื่องของดวงอะไรเกิดเราก็ห้ามไม่ได้ ลางฤทธิ์ตรีเทพในเมษต่อเมืองและคนทุกลัคนาราศีตอนที่ 4 แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 488 โดยฟองสนานจามอนจันทร์ก่อนอื่นผู้เขียนขอทำนายสิ่งที่จะเป็นไปในการเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์และอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อันเป็นผลของตรีเทพในราศีเมษสร้างความบั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งด้านดีร้ายคือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว 1. บันทึกปูมโหรผมหยุดแล้ววันที่ 11 กรกฎาคม 2566 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกาศวางมือทางการเมือง ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ปิดทางเกมข่าวการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ลือกันก่อนหน้านี้ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องที่2คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรสูงสุด 151 ไม่ผ่านการโหวตจากรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป 1. ผู้เขียนเคยเขียนไว้ตั้งแต่ปลายปี 2565 ถึงดวงการเมืองปี 2566 ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะรวมกันติด ขอให้จับตาคุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นคนเชื่อมประสานการตั้งรัฐบาลสำเร็จ ส่วนเจ้าชะตาจะได้ตำแหน่งใดยังไม่ชี้ชัด เพราะไม่มีลัคนาคู่แข่งครบทุกคน และหลังเลือกตั้งผู้เขียนได้เขียนไว้ในบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 480 ชื่อตอนเมืองรัตนโกสินทร์หลังเลือกตั้งเริ่มเผยแพร่ตีพิมพ์เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ว่าให้จับตาคุณอนุทินชาญวีรกุล โชคใหญ่ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาถึง 30 มิถุนายน 2566 เพราะเป็นช่วงชะตาได้ 3 คู่มิตร รอดูว่าจะลงล็อกอย่างไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป 2. ให้จับตาลีลาชีวิตของคุณอนุทินที่จะเป็นต่อไปตั้งแต่ 30 มิถุนายน ไปจนถึง 18 สิงหาคม 2566 มีเกณฑ์สำคัญทางทักษาจร เพิ่มเข้ามาตามพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์สมนตรี เรื่องลิขิตทักษาพยากรณ์ในลีลาชีวิตคือจะได้กินเมืองก็รอดูกันว่าจะออกอาการใด นายกรัฐมนตรีหรือไม่ บนเงื่อนไขที่ว่าการได้อะไรจะเป็นตำแหน่งใดก็เป็นทุกขลาภหรือลาภทุกข์ ย้อนคำทำนายหมอปลายเผยลักษณะนายกตัวจริง พิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ สายมูสายส้มมาตรงนี้มาร่วมย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ นักพยากรณ์ชื่อดังเผยลักษณะนายกตัวจริง พร้อมตอบชัดพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หรือไม่ จากประเด็นร้อนๆสนั่นแวดวงการเมืองไทยเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมากกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปมถือหุ้นสื่อไอทีวีพร้อมขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลจะตัดสินต่อมาศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่ารับเรื่องกกต.ฟันคุณสมบัติปมหุ้นสื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชงเสนอคำร้องตุลาการต่อไปเนื่องจากกกต.เห็นตรงกันว่าไอทีวีประกอบกิจการเป็นสื่อหากมีการถือหุ้นก็จะเข้าข่ายขัดคุณสมบัติการเป็นสสจำเป็นต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 สายข่าวสายมูมาร่วมย้อนไปก่อนหน้านี้หลังนักพยากรณ์ชื่อดังอย่างหมอปลายพรายกระซิบที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆหลังศึกจากภิกษุณีก็ได้ออกมาเผยคำทำนายในรายการคนดังนั่งเคลียร์โดยมีใจความว่าตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะรอดไหมคะหมอปลายกล่าวว่าห่วงค่ะว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าเรื่องของคุณพิธาพูดตรงๆน่าจะเป็นชนวนของทุกอย่างถามต่อว่าดวงของคุณพิธาคนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นนายกหรือหมอปลายกล่าวว่าจริงๆเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวงน่าจะเป็นเคสของคำว่าอยู่ในกฎหมู่ค่ะมันไม่ปกติไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะเพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกเพราะอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะที่ได้นายกคนใหม่ที่เป็นคนรุ่นใหม่ถามต่อว่าคุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาไหมหมอปลายตอบว่ายังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะถามต่ออีกว่าดวงคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างไรคะหมอปลายกล่าวว่าดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังค่ะเหมือนตั้งใจถอยตั้งใจสลัดบางอย่างออกไปจริงดวงมีสองทางแยกเปิดล่าสุดคือคุณอุ๊งอิ๊งถอยหลังนอกจากนี้หมอปลายยังบอกอีกว่านายกคนใหม่ที่จะได้รับตำแหน่งเมื่อก่อนเคยดูคนนี้ไม่เคยขึ้นแต่รอบนี้ขึ้นมาแปลกๆเหมือนอยู่แค่แป๊บหนึ่ง แต่มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้าอาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมาแล้วโดนเปลี่ยนคุณเศรษฐาตอนนี้เห็นความก้ำกึ่งยังเห็นว่าเขามีโอกาสมากกว่าคุณพิธาแต่ว่าเขาอาจจะไม่รับโอกาสนั้นเพราะว่ามีความเป็นประชาธิปไตยสูง มีความเกรงใจเสียงของประชาชนถ้าได้ขึ้นมามันคือความไม่ชอบธรรมตามดวงมีสิทธิ์มากกว่าเป็นตัวเลือกจากไม่รู้ข้างไหน